ต่อไปไปรับชมโกดังรถเกี่ยวข้าวของผมกันนะครับผม มีให้ standby มากมายแล้วนะครับตอนนี้ก็เข้ามา <coughs> ด้วยคันนี้นะครับผม AG 572นะครับคันนี้5แถวนะครับผมมี swing driver นะครับแล้วก็พวงมาลัยนะครับ เปลี่ยนช่วงล่างลูกปืนให้ใหม่หมดนะครับนี่กำลังเปลี่ยนอยู่นะครับทุกคันนะครับจากร้านผมนะครับก็จะเปลี่ยนช่วงล่างให้ใหม่หมดทุกคันนะครับผมนะคันนี้เป็นคูโบต้านะครับสกายโรดฮิตนะครับ2สูบดีเซลนะครับผมนะเดี๋ยวนี้จะลง ราคาไว้ให้เลยนะครับผมพร้อมสวิตแล้วนะครับเป็นของเหลวเป็นลูกปืนช่วงล่างให้ใหม่นะครับคันนี้อยู่ที่ 70,000 บาทนะครับผม <coughs> แล้วคันนี้17แรงม้ามิตซูบิชินะครับผมนะ ดูนะครับ นี่นะครับ มีนี่รถอุ้มนะครับราคา 99,000 บาทนะครับผม นะคันนี้ 110,000 บาทนะครับ19แรงม้านะครับตัวนี้เป็นรุ่นExclusive นะครับผมนะตัวนี้จะไวค่อนข้างไวนะครับถ้าเทียบในระบบแล้วเนี่ยมิตซูเนี่ย จำรถที่ให้เทคโนโลยีมาค่อนข้างเยอะที่สุดนะครับแข็งแรงนะครับเยอะที่สุดนะครับ นะแล้วก็แต่ว่าไม่ค่อยฮิตราคาย่อมด้วยราคาถูก นะครับอะไรก็ใช้ด้วยกันได้นะครับผมยังดูนะฮะระบบนะฮะ ระบบมิตซูนะเป็นเกียร์ออโต้นะครับเป็นเกียร์ออโต้ มี5 speed มี3 speed นะครับนะเบาะเครื่องยนต์ใหญ่นะครับ เครื่องยนต์ ถือว่าใหญ่เลยนะครับผมนะถือว่าใหญ่เลยนะ ต่อมามาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ รถย่อมเยานะครับก็จะเป็นอีสกินะครับตัวนี้เป็น8แรงม้านะครับดีเซล 55,000 บาทนะครับ ตัวนี้มี2คันนะครับผมนะ ย้ำนะครับอันนี้คือราคาพร้อม service แล้วนะครับถ้าลูกค้าไม่เอา service แจ้งได้นะครับลดไปเลยนะครับผมไม่ service นะครับลดไปเลยครับคันละ 10,000 บาทนะครับเพราะช่วงล่างเป็นลูกปืนใหม่ทุกตัว20กว่าตัวเนี่ยก็เกินแล้วนะครับผมนะอันนี้คูโบต้า AC นะครับ131นะครับตัวนี้นะเครื่องยนต์3สูบดีเซลนะครับ นะเกี่ยวเข้าลมเข้าตั้งได้นะครับตัวนี้นะฮะ 88,000 บาทนะครับผมนะ พร้อมสวิตแล้วนะครับ นี่สวิตให้แล้วนะครับ สอนหน้างานได้เลยนะครับผมนะแล้วก็ตัวนี้เป็นยันมานะครับ GC นะครับผมยันมา GC มี คันนี้สวยมากนะครับ GC คันนี้215นะครับผมนะ นี่ช่วงล่างจะสวยมากเลยนะครับเกี่ยวเข้าลมเข้าตั้งได้นะครับวันหนึ่งนะครับคันนี้ก็น่าจะมีประมาณเห็นมือใหม่หัดทำหัดเกี่ยวก็อยู่ประมาณ3ไร่นะเก่งๆ10ไร่ได้นะครับวันนี้นะ มาด้วย SRJ6 นะครับ SRJ6 นี่สวยนะครับจองแล้วนะครับนี่ SRJ6 คันนี้137,000 บาทนะครับได้จองมาแล้วโปรสวิงเนเวอร์คันนี้ยังอยู่นะครับคันนี้ 99,000 บาท14แรงม้านะครับ14แรงนะครับเป็นระบบ เกี่ยวเข้าลมเข้าตั้งได้เหมือนกันมีทั้งเก็บข้าว350กิโลกรัมเครื่องยนต์ดีเซล3สูบ14แรงม้านะครับผมนะ รถบ้านทุกคันนะครับรถบ้านทุกคันนะครับดูไงรถบ้านนะครับไม่ยากนะครับรถบ้านกับรถประมูลนะครับรถบ้านกับรถประมูลดูที่หน้านะครับผมตัวรถ นะครับ ตัวรถบ้านนะครับ จะไม่มีการผ่านการตัวเลขการประมูลมานะครับ ตัวเลขการประมูลจะไม่มีนะครับทุกตัว และนี่คือรถบ้านนะครับผม <coughs> รถบ้านทุกคันนะครับ นะแล้วก็ฝั่งนี้เริ่มนานะครับผมคันนี้ 99,000 บาทนะครับคันนี้ 125,000 บาทนะครับ swing driver เป็น215เครื่องยนต์ดีเซล3สูบดีเซลเหมือนกันนะครับอุ้ม350กิโลมี swing driver เหมือนกันนะครับคันนี้นะเกี่ยวเข้าลงเข้าตั้งได้ดีนะครับมีโชว์ในคลิป YouTube ร้านและมีโอกาสนะครับผมมีเลยคันนี้นะครับเป็นรุ่นพวงมาลัยนะครับรุ่นนี้ก็คือขับเคลื่อนหมุนตัวได้อย่างรวดเร็วนะครับเกียร์ออโต้นะครับมีตัวนี้ปรับขึ้นปรับลงได้นะปรับคอลงที่นิ้วโป้งนิ้วเดียวนะครับ มีเกียร์นะครับ3 speed นะครับ มีเกียร์ slow กับเกียร์ high นะครับผมนะเกี่ยวเข้าลงเข้าตั้งก็มี slow กับ high เหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้ครับรุ่นยอดนิยมนะครับผมนะรุ่นมาแรง item มีน้อยนะครับสับยันมา GC 217V 17 แรงม้าดีเซลพวงมาลัยนะครับผมนะตัวนี้สไลด์คอได้นะครับ สไลด์คอซ้ายขวาได้นะครับตัวนี้ นะครับมีเกียร์เหมือนตัว GC 215 เลยแต่ว่าออปชั่นจะดีกว่านะครับ ตัวเล็กกับเผาตัวใหญ่ เท่ากันแต่แรงม้าแรงกว่าเกียร์ใหญ่กว่านะครับสองตัวนี้นะครับผมนะอุ้มเหมือนกันแล้วก็ต่อไป GC 21221ครับ21 แรงม้าคันนี้ 165,000 บาทนะครับตัวนี้22 แรงม้านะครับผม นะคันนี้นี่เกี่ยวอย่างไวนะครับ มีคลิปเกี่ยวที่เพชรบูรณ์นะครับผมนะเกียร์นี้จะเปลี่ยนเป็น3เกียร์นะครับนี่จะมี3เกียร์3 speed ให้เลือกนะครับสไลด์คอด้วยระบบไฮดรอลิกนะครับผมนะ ตัวนี้ท่อเก็บข้าวนะครับอยู่ที่400กิโลกรัมนะครับ นะนี่นะครับผมรถทุกคันเกี่ยวเข้าลงเข้าตั้งได้สวิตช์น้ำมันของเหลวให้ใหม่หมดนะครับช่วงล่างลูกปืนเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับทุกลูกนะครับถ้าใครไม่เอาโปรโมชั่นนี้ลดไปเลยคันละ 10,000 บาทนะครับนะหนึ่งคันละ 10,000 บาทมารับเองเลยนะครับผมนะ นี่ผมช่างเบิร์ดนะครับผมร้านนักบินอวกาศอยู่นครปฐมอำเภอบางเลนตำบลบางปลานะครับ แล้วก็จะมีคันต่อไปมาดูนะครับในศูนย์อย่างนี้นะครับผมนะช่องสวิตของเรานะครับคันนี้เป็นยันมา CA นะครับ CA 12 แรงม้านะครับผม2สูบดีเซลวันนี้ยกช่วงล่างทำเสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ไฮดรอลิกนะครับผมนะ คันนี้อยู่ที่ 70,000 บาทนะครับผม 70,000 บาท อันนี้ก็จะเป็นรุ่นธรรมดาไม่ค่อยมีอะไรนะครับนี่กำลัง 70,000 บาทเครื่องยนต์ดีเซล3สูบนะครับนี่ มี swing driver นะครับเกี่ยวเข้าลงเข้าตั้งได้ข้าวสูงไม่เกิน1.40 เมตรนะครับ ไปเป็นคูโบต้า131เหมือนกันนะครับคันนี้ 88,000 บาทเหมือนกันนะครับอันนี้กำลังเคลียร์เข้ามาจอดเดี๋ยวเก็บช่วงล่างนี้ยังไม่ทำช่วงล่างนะครับผมนะ ได้ทีนะครับ 8,000 บาทนะครับตรงนี้ใช่ป่ะ นะครับ รองกระสอบนะครับตัวนี้ต่อไปรถถูกนำเครื่องยนต์เบนซินคันนี้นะครับถูกเลยคันนี้ 35,000 บาทนะครับ นะเกี่ยวข้าวสูงได้1.40 เมตรนะครับผมเครื่องยนต์เบนซิน นะเครื่องเบนซินต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับอิซากินะครับ <coughs> อิซากิคันนี้ก็ ก็10แรงม้าดีเซลนะครับผมนะเป็นออโต้เหมือนกันครับ เป็นเกียร์ออโต้แต่ไม่มีเกียร์ล็อกให้นะเป็น speed เลยนะครับ1-6เลยครับเป็นเกียร์ออโต้เป็นสายพาน VCT นะครับ คันนี้อยู่ที่ คันนี้ราคา 55,000 บาทเหมือนกันครับผม 55,000 บาทนี่ก็ 55,000 บาท นี่เป็นคูโบต้านะครับ10แรงม้า R นะครับ R 101กระสอบเดียวนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลสูบนอนนะครับผมนะนี่ยังไม่ได้ service มั้งเนี่ยยัง เพราะผมติด service อย่างอื่นอยู่นะครับ เราจะเครื่องยนต์สูบนอนนะครับผมนะ 55,000 บาทนะครับพร้อม service ช่วงล่างใหม่ถ้าใครไม่รับ service นะครับแจ้งนะครับผมนะ ก็ลดไปเลยนะครับ 10,000 บาทนะครับผมนะ นี้ฝากไว้ช่อง YouTube Facebook YouTube ร้านนักบินอวกาศนะผมช่างเบิร์ดนะครับวันนี้รีวิวเตรียมพร้อมนะครับกับนาปีนะครับให้กับลูกค้านะครับ service เต็มนะครับนี่โกดังของเรานะครับผม โกดังของเราก็จะอยู่ในร่มนะครับผมนะ เราจะให้รถเราอยู่ในร่มนะครับเราจะไม่ตากแดดนะครับแล้วก็จะไม่ตากฝนนะครับรถเราจะใช้ได้นานคงทนกว่านะครับผมนะเราก็จะสวิตระบบ30รายการนะครับก็มี1ของเหลวทั้งหมดนะครับลูกปืนนะครับโซ่ลำเลียงสกรูส่งข้าวนะครับระบบไฟส่องสว่างท่อส่งนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับเกียร์กรองไฮดรอลิกนะครับผมนะจะจัดการให้นะครับผมนะอันนี้เราจะรีวิวแค่รถเกี่ยวเป็นหลักก่อนนะครับผมนะแต่อย่างอื่นคลิปต่อไปเดี๋ยวทำอย่างอื่นต่อนะวันนี้ผมช่างเบิร์ดนะครับเบอร์ฝากเบอร์โทรติดต่อนะ0925982111นะครับผมนะติดตามได้ติดต่อได้นะครับปรึกษาได้นะครับผมวันนี้ผมช่างเบิร์ดสวัสดีครับ